สวัสดีครับ ฟัง สบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง พุทธพยากรณ์ตอนที่หนึ่ง พระพุทธชินเจ้า มีพระวาจาไม่เป็นสอง มีพระวาจา ไม่เปล่าประโยชน์ พระพุทธเจ้า ไม่ตรัส คำไม่จริง เราจักเป็นพระพุทธเจ้า แน่นอน เปรียบเสมือนก้อนดิน ที่โยนขึ้นไปบนอากาศ ย่อมตกลงมาสู่พื้นดิน อย่างแน่นอน ทางลัดที่สุด ที่จะทำให้เกิดความบริสุทธิ์กายวาจาใจคือ การฝึกฝนใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง ควบคู่ไปกับการสั่งสมบุญบารมี ในทุกรูปแบบ ถ้ามีความบริสุทธิ์มาก บุญกุศลย่อมเกิดขึ้นมาก ถ้ามีความบริสุทธิ์น้อย บุญกุศล ก็จะลดหย่อนลงไป ความบริสุทธิ์เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรม ความสุขและความบริสุทธิ์นี้ สั่งสมได้ด้วยการหมั่นเจริญภาวนา ทุกๆวัน พระบรมศาสดาของเรา ทรงดำรง ตนเป็นตัวแบบอย่าง ในการสร้างบารมี ให้ชาวโลก ได้ดำเนินตาม ดังนั้นเราควรหมั่นเจริญสมาธิภาวนา เพื่อให้ชีวิตของเราเข้าถึงความสุขและความบริสุทธิ์ที่แท้จริง มีสุภาษิต ที่พระสุเมธดาบสโพธิสัตว์ ได้กล่าวชื่นชมพระพุทธเจ้าว่า พระพุทธชินเจ้า มีวาจาไม่เป็นสอง มีพระวาจาไม่เปล่าประโยชน์ พระพุทธเจ้า ไม่ตรัสคำไม่จริง เราจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน เปรียบเหมือนก้อนดินที่โยนขึ้นไปบนอากาศ ย่อมตกลงมาสู่พื้นดินอย่างแน่นอน การทำนายของ พระผู้มีพระเจ้า เรียกว่าพุทธพยากรณ์ เป็นการทำนายที่เกิดขึ้นจากการรู้แจ้งเห็นจริง เป็นการเห็นด้วยญาณทัศนะ ที่บริสุทธิ์ของธรรมกาย ไม่ใช่เกิดจากการนึกคิด ด้นเดา หรือเรียบเคียงจากตำราที่หมอดูทั่วไปทำนายกัน ซึ่งอาจทายถูกบ้างผิดบ้าง โดยอาศัยสถิติหรือเหตุการณ์ใกล้เคียง ที่สอดคล้องกัน เข้ามาวิเคราะห์วิจารณ์ แล้วทำนายในลักษณะ ของความน่าจะเป็น ตาม ตรรกตวิทยา ส่วนพุทธทำนายนั้น เป็นความจริงแท้ที่พระพุทธองค์ ทรงเห็นทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต รู้ว่าประกอบเหตุเช่นนี้ ในอนาคตผลจะเป็นอย่างไร ทรงรู้แจ้งทั้งหมดทั้งโลก ตลอดนิพพาน ภพสาม โลกัน ไม่มีสิ่งใดปิดบัง ญาณทัศนะ อันบริสุทธิ์ของพระพุทธองค์ได้ และหากทรงพยากรณ์เรื่องใด เรื่องนั้น จะเป็นจริงตามที่พยากรณ์ทุกประการ ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้ ในส่วนหยาบๆของพระพุทธองค์ ทรงมีสัจจะ มีวาจาสัตย์ตรัสอย่างไรเป็นเช่นนั้น ฉะนั้นไม่ว่าจะทรงทำนายเรื่องใด จึงไม่ผิดพลาดแน่นอน ดังเช่นเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล คือหนึ่ง พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงเห็นสุวินนิมิต ซึ่งไม่เคยพบมาก่อน ทรงตกพระทัยตื่นบรรทม ครั้นรุ่งเช้า พระองค์ตรัสเล่าเรื่องความฝัน ให้พราหมณ์ปุโรหิตฟัง พวกพราหมณ์พากันจับยามดู แม้อาศัยหลักโหราศาสตร์ ก็วิเคราะห์ไม่ได้ ครั้นจะทูลว่า ก็ไม่รู้กลัวจะเสียภูมิโหราจารย์ จึงกราบทูลแบบเราสุ่มไปว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า พระสุบินนี้ร้ายกาจนัก อันตรายจะบังเกิดขึ้นแก่ราชสมบัติ แต่พวกข้าพระองค์จะพยากรณ์อย่างสุดความสามารถ เพื่อแก้ไขอันตรายในครั้งนี้ โดยจะต้องบูชายัญด้วยสัตว์แต่ละประเภท อย่างละ4 ตัว พระราชา ทรงกลัวมรณะภัยมาก จึงรับสั่งให้จัดพิธีบูชายัญทันที พวกพราหมณ์ออกคำสั่ง ให้ทำหลุมบูชายัญที่นอกเมือง และให้จับฝูงสัตว์ทั้งสองเท้าสี่เท้า อีกทั้งสัตว์ปีกมามัดไว้ที่หลักบูชายัญ เมื่อพระนางมัลลิกาเทวี เห็นการบูชายัญใหญ่โตเช่นนั้น จึงรีบไปทูลถามเรื่องราวทั้งหมด กับพระราชา เนื่องจากพระนางเป็นคนฉลาด มีปฏิภาณดี จึงกล่าวทูลแนะนำพระราชาว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ชื่อว่า เป็นสัพพัญญูรู้แจ้งโลก เป็นยอดของพราหมณ์ทั้งหลายในโลก ขอเชิญพระองค์เสด็จไปทูลถาม พระพุทธองค์เถิด จากนั้นพระนางทูลขอให้หยุดการบูชายัญไว้ก่อน แล้วพาพระราชา เสด็จไปถวายบังคมพระศาสดา พระราชา กราบทูลเรื่องสุบิน และการทำนายของพวกพราหมณ์ แด่พระพุทธองค์ แล้วทูลขอให้พระพุทธเจ้า ทำนายมหาสุบิน ข้อที่หนึ่ง ที่ว่าโคสี่ตัว แสดงอาการจะชนกัน วิ่งมาจากทิศทั้งสี่ สู่ท้องพระลานหลวง มหาชน เห็นเช่นนั้นพากันดูโคชนกัน โคบรรลือเสียงคำรามลั่น แต่ไม่ชนกัน ต่างถอยออกไป นี้เป็นมหาสุบินเรื่องแรก ความฝันนี้หมายความว่าอย่างไรพระเจ้าข้า พระบรมศาสดา ทรงทำนายว่า ผลของสุบินข้อนี้ จักไม่มีในปัจจุบัน แต่ในอนาคต เมื่อโลกหมุนไป ถึงจุดเสื่อมในรัชกาลของพระราชา ผู้กำพร้า ผู้ไม่ได้ครองราชย์โดยธรรม และในสมัยของมนุษย์ ผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรมกุศลกรรม ลดน้อยถดถอยลง อกุศลกรรมนั้นหนาแน่นขึ้น ฝนจักแล้ง ทุกขพิฆภัยจักบังเกิดขึ้น มหาเมฆตั้งขึ้นจากทิศทั้งสี่ ฝ่ายหญิงรีบเก็บข้าวเปลือกที่นำออกผึ่งแดด เข้าที่ร่มฝ่ายชายถือจอบถือตะกร้าพากันออกไป เพื่อก่อคันกั้นน้ำ ฝนก็ตั้งเค้าจะตก ดังกระหึ่มฟ้าแลบแต่ไม่ตก เมฆลอยหายไป เหมือนโคตั้งท่าจะชนกันแล้วไม่ชนกัน นี่เป็นผลของมหาสุบินที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พระราชาทูลเล่ามหาสุบินข้อที่สองว่า ต้นไม้เล็กๆและกอไผ่แทรกแผ่นดิน เพียงคืบหนึ่งบ้าง ศอกหนึ่งบ้าง ต่างผลิดอกออกผลไปตามๆกัน พระบรมศาสดาทรงทำนายว่า มหาบพิตรมหาสุบินนี้ จักไม่มีในกาลที่โลกเสื่อม สมัยที่มนุษย์ มีอายุน้อย กลับไขลงสัตว์ทั้งหลาย ในอนาคตจักมีราคะกล้า กุมารี มีวัยยังไม่สมบูรณ์ จักสมบูรณ์สู้กับบุรุษ พากันจำเริญด้วยบุตรและธิดา เสมือนต้นไม้เล็กมีดอกฉันใด กุมารีเหล่านั้นเจริญด้วยบุตรและธิดา เหมือนต้นไม้เล็กมีผลฉันนั้น พระราชาทูลถามมหาสุบินต่อไปว่า หม่อมฉันได้เห็นแม่โคใหญ่ๆ พากันดื่มน้ำนม ของ ฝูงลูกโค ที่เพิ่งเกิดในวันนั้น อะไรเป็นผลแห่งสุบินนั้นพระเจ้าข้า มหาบพิตรแม้นผลของสุบินนี้ ก็จะมีในอนาคตเช่นกัน คือ จะมีผลในเวลาที่พวกมนุษย์ พากันละทิ้ง เชษฐาปจายิกรรม คือ ความเป็นผู้ประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ เพราะในอนาคต ฝูงสัตว์จะไม่เคารพยำเกรง ในพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ คนแก่ๆ จะพากันหมดที่พึ่ง หาเลี้ยงตนก็ไม่ได้ ต้องง้อพวกเด็กๆเลี้ยงชีพ เหมือนแม่โคนมพากันดื่มนม ลูกโคที่เกิดขึ้นในวันนั้น พระราชาทูลถามมหาสุบิน ข้อต่อไปอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้เห็น ข้าวสุก ที่คนหุงในหม้อ ใบเดียวกันแท้ๆแต่ไม่สุกทั่วกันทั้งหม้อ พ่อครัวจึงแยกเป็นสามส่วน คือ ข้าวแฉะ ข้าวดิบ และข้าวสุกดี อะไรเป็นผลแห่งสุบินข้อนี้พระเจ้าข้า พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่ามหาบพิตร ผลของสุบินข้อนี้จักมีในอนาคตเช่นกัน ด้วยในกาลภายหน้าผู้นำแผ่นดิน จักไม่ดำรงอยู่ในธรรม ข้าราชบริพาร และข้าบดี รวมถึงชาวเมืองทั้งหมด นับแต่สมณะและพราหมณ์ จักพากันไม่ตั้งอยู่ในธรรม เหมือนฝูงโคที่ข้ามน้ำไปไม่ถึงฝั่ง เพราะได้จ่าฝูงไม่ดี แม้เทวดาที่เคยดูแลรักษามนุษย์ ก็จักไม่ทรงธรรม ไม่ลงรักษาอีกต่อไป ลมจักพัดไม่สม่ำเสมอ พัดแรงเกินไป ทำให้วิมานในอากาศของเทวดาสั่นสะเทือน วิมานของรุกขเทวดาก็หักโค่นลง เมื่อวิมานถูกลมพัด หมู่เทวดาต่างพากันโกรธ แล้วจักไม่ให้ฝนตก ถึงแม้จะตกก็ตกไม่ทั่วฟ้า บางปีไม่ตกเลย ทำให้เกิดความแห้งแล้ง อดอยากยากแค้น ตรงไหนมีผลดี ข้าวกล้าก็อุดมสมบูรณ์ ในบางพื้นที่ตกหนักเกินไป ข้าวกล้าก็เสียหาย ภัยชนิดนี้ยังไม่มีแก่มหาบพิตร แต่จะบังเกิดขึ้นในอนาคต นี่เป็นคำทำนายที่พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ถึงอนาคตไว้ โดยปรารภเหตุมหาสุบินของพระราชาผู้ทรงธรรมในสมัยก่อน ซึ่งเมื่อกาลเวลาผ่านถึง 2,500 กว่าปี พุทธพยากรณ์นั้นก็ปรากฏความเป็นจริง เช่นที่เราได้เห็นภัยอยู่ในขณะนี้ เนื่องจากสภาวะโลกปัจจุบันเริ่มเสื่อมถอย ธรรมะเริ่มถูกเบียดบัง คนประพฤติธรรมพากันทำความเสื่อมให้เกิดขึ้นเสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนำศีลธรรมกลับคืนมาให้ได้ ก่อนที่ภัยพิบัติใหญ่จะบังเกิดขึ้น ให้รีบสั่งสมบุญกันให้เต็มที่ อย่าได้ประมาทในชีวิต ให้ชีวิตที่ผ่านไปแต่ละวัน เป็นไปเพื่อการประพฤติธรรม สั่งสมบุญบารมี ให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนากันให้เต็มที่ทุกๆคน ส่วนพุทธทำนายข้อต่อไปจะเป็นอย่างไร มีใกล้เคียงหรือเหตุการณ์ในโลกยุคปัจจุบันอย่างไรบ้าง ให้ติดตามกันในครั้งต่อไป ครับก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ